วันนี้น้องพรนะครับ ไปร่วมงานศพแล้วก็มีการเผาศพ นะ น้องใหม่นะผัวคนปัจจุบันก็ปรากฏว่าน้องพรก็ร้องไห้ร้องห่ม ก็บอกว่าใหม่นี่คือผัวที่ดีที่สุดนะ ในชีวิตนี้ไม่มีใครดีเท่าใหม่ นะครับนะเอ่อนะไม่มีใครดีเท่าใหม่เลยอะรักใหม่คนเดียวในโลกนี้อืมนะ บางคนก็บอกว่าเออ เออแกพูดจากจริงใจบางคนก็บอกตอแหล ตอแหลไอเราก็ไม่รู้ว่าน้องพรแกพูดจริงหรือตอแหลอะไรนะครับเราก็ไม่ว่ากันนะผมก็ไปดูแล้วมีแต่คนด่าตอแหลตอแหลตอแหลเต็มไปหมดเลยนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าน้องแกพูดความจริงหรือตอแหลแกอาจจะพูดความจริงก็ได้ หรือตอแหลก็ไม่รู้เราไม่รู้นะครับพี่น้องประชาชนก็แสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพพอสมควรนะครับ นะอันนี้ก็ เรียนให้ ท่านทราบนะครับเรื่องน้องพรนะครับแกบอกว่าแกรักน้องใหม่ที่สุดแต่ว่าในชีวิตจริงปรากฏว่าแกคบซ้อนเยอะเหลือเกินเนี่ย บางคนก็บอกซ้อนหนึ่งซ้อนสองซ้อนสามยิ่งกว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์อีกนะมอเตอร์ไซค์ก็แค่ซ้อนสาม นะแต่ว่าน้องพรนี่ไม่รู้ซ้อนสี่ซ้อนห้าหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าแกซ้อนเยอะ นะอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์มากก็ชอบซ้อน นะคบซ้อนนะคือคือพูดง่ายตามรายงานข่าวแล้วที่แกรับสารภาพนี่คือแกมีผัวหลายคนในเวลาเดียวกัน นี่คือจุดเด่นของแกนะหายากนะ นะผู้หญิงมีผัวแล้วแล้วสามารถจะซ้อนซ้อนหนึ่งซ้อนสองซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนห้าเนี่ยอย่างมากแกอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์เยอะแล้วมันอาจจะไปไง นะก็เลยชอบซ้อนหรือเปล่า นะครับแกบอกว่าใครด่าก็ไม่โกรธหรอกเพราะเรื่องจริงเพราะแกเป็นอ่าเป็นคนคบซ้อน นะมีผัวเวลาเดียวกันหลายคนอะไรต่างๆเนี่ยแกแกก็ยอมรับความจริงนะแกมีผัวเยอะ คนที่มีผัวเยอะเนี่ยนะมัน และสามารถมีผัวในเวลาเดียวกันได้แบบน้องพรเนี่ยผมว่าต้องมีศิลปะ นะต้องมีศิลปะมีศาสตร์มีลีลาอะไรที่มันทีเด็ดนะ นะตีลังกาหรืออะไรต่างๆเนี่ยแกต้องเก่งอะทีเด็ดทีอะไรผมว่าไม่ธรรมดานะ นะคนที่แบบมีผัวอยู่แล้วสามารถหาผัวเพิ่ม แล้วก็ผัวซ้อนผัวผัวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ผัวผัวใหม่เนี่ยหลงจนต้องฆ่าผัวเก่าตายนี่แสดงว่า ต้องติดใจในเทคนิคต่างๆลีลาเทคนิคท่าทาง มารยาสาไถอะไรต่างๆผมว่าน้องพรในแกต้องเทคนิคคัลเลอร์ ไม่ใช่เทคนิคธรรมดาน่าจะเป็นเทคนิคคัลเลอร์แกต้องมีลีลาเด็ดนะ แพรวๆทั้งคำพูดคำจาลีลาทีเด็ดอะไรต่างประสบการณ์ก็ต้องเยอะความสวยความงามอะไรต่างผมว่าไม่ธรรมดานะขนาดมีผัวอยู่แล้วนะผัวใหม่เนี่ยหลงจนต้องฆ่าผัวเก่าผัวอีกคนเนี่ย แล้วทำไมมาก็มีผัวอีกคนนึงมาออกมาเนี่ยบอกผมก็เป็นผัวนะ นะชื่ออะไรเอกเอกเอกชัยเอกอะไรเนี่ยนะก็เห็นผมดูข่าวนะจริงเท็จยังไงไม่รู้เขาบอกว่าอะไร เฮ้ย นะมึงรู้เปล่าเมียมึงเนี่ย เอ่อผัวก็โดนฆ่าตายอ่ะ เออมึงรู้ไหม อ่าเอ้าแล้วมึงไปชอบผู้หญิงได้ไงอ่าปรากฏน้องพรมีผัวอยู่แล้วผัวก็โดนฆ่าตายอ่ะโดนผัวไอ้คนฆ่าตายไอ้คนนี้อ๋อเพิ่งรู้ว่า เขามีผัวในเวลาเดียวกันถึงสามรายผมดูตามข่าวแล้วผมก็ตกอกตกใจ ตกใจนะครับ นะโอ้แม่เจ้า แสดงว่าน้องพรเนี่ยแกต้องไปลงนะ เออนะมาลงนะผมไม่รู้ว่าไปลงนะกับอาจารย์อะไรเดี๋ยวนี้มันมีเอ่อลงนะหน้าผาก ลงนะหน้าอก ลงนะหน้าท้อง ลงนะที่อะไรของลับ ลงนะที่จิ๋มเออนะก็มีลงนะดากทองก็มีลงที่ดากเลย นะ นะแหกตูดมาแล้วก็เป็นไงดมดากแล้วก็เสร็จแล้วก็ปิดทองแบบนี้ก็มีณดากทอง นะบางคนก็นะหำทองนะจิ๋มทองเราก็ไม่รู้ว่าน้องพรน้องพรเนี่ยแกไปลงนะนะอะไร ดากทองจิ๋มทองอะไรต่างมันมันเป็นไปได้นะ โอ้โหใครไปพบไปเห็นแล้วมันเกิดอาการติดอกติดใจเหมือนคนเสพยาบ้า ผมว่าน้องเนี่ยต้องมีจุดแข็งอะไรดีอ่ะไม่ธรรมดาหรอก นะถ้าเราไม่มีจุดเด่นจุดอะไรต่างๆลีลาท่าทางผิวไหวอะไรทำนองเนี้ยนะ ผมผมว่าน้องพรแกต้องมีอะไรดีอ่ะลีลา ลีลาต้องผิวไหวอะไรต่างๆนะผมว่านะต้องไม่ไม่ธรรมดาหรอกพี่น้องว่าไงอ่ะ นะลีลาแกต้องแบบไม่ธรรมดานะ นะในฐานะผมก็คนแก่แล้วหกสิบกว่าแล้วไอ้เรื่องหื่นเรื่องกามอะไรเนี่ยผมไม่เอาไม่ค่อยถนัด นะผมก็พวกคนขี้เหล้าเมายา นะฮะขี้เหล้าเมายาไม่ค่อยมีอะไรผมว่าลีลาก็ต้องเด็ดความพริ้วอะไรต่างๆลีลาท่าทางเทคนิคอะไรต่างๆ นะตีลังกาอะไรต่างๆแกจระเข้ฟาดหางฟันศอก มุดถ้ำอายาลาอะไรต่างๆผมว่ามันไม่ธรรมดา นะเอ่อหรืออาจจะเป็นพวกสาลิกาลิ้นทองอะไรต่างๆผมว่าน้องเก่งนะเป็นคนเก่งนะนี่นี่จุดแข็งกันนะแกสามารถจะหาผัวในเวลาเดียวกันได้สามสี่คน บางคนบอกสี่บอกห้าเลยโอ้โหไม่ธรรมดา นี่คือจุดแข็งของแก แกสาสามารถทำให้คนหลงรักจนขนาดต้องอุ้มต้องฆ่ากันตาย ก็จบกันไป แกก็ร้องห่มร้องไห้แกยอมรับ ว่าแกเป็นต้นเหตุ นะไอ้ผัวน้องใหม่เนี่ยผัวเนี่ยเอาผัวไอ้ช่างกิจ นะผัวอีกคนมาฆ่าผัวอีกคนหนึ่งเนี่ยต้นเหตุเนี่ยแบบหนึ่งชายสามหญิงหรือสี่เอ่อหนึ่งหนึ่งหญิงสามชายสี่ชายอะไรเนี่ยจนมีการฆ่ากันตายแกยอมรับว่าเป็นเหตุให้ ผัวโดนฆ่าตายก็ยอมรับแกก็เสียใจร้องไห้ร้องห่ม ร้องไห้นะครับนะก็ว่ากันไปจบไปแกก็ยอมรับแล้วว่าแกมีชู้ คบชู้สู่ชายแกไม่ว่าแล้วใครจะด่าจะสาปจะแช่งไปแกก็รับเวรรับกรรมไป นะครับแล้วก็เสร็จแล้วตะกี้ผมดูข่าวตกใจนะครับ ตกใจเลยน้อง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 พรเนี่ยแกประกาศนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปหนูจะไม่มีผัวอีกแล้วครับจุกรูตายแล้วครับหนุ่มๆทั้งหลาย ที่อยากจะไปมีความสัมพันธ์ นะอยากจะไปใกล้ชิดกับน้องพรไม่ได้แล้วเพราะน้องพรได้ประกาศแล้วว่าหนูจะไม่มีผัวตลอดชีวิตครับ หนูจะ จากนี้ไปหนูพอแล้ว นะนะที่ผ่านมาที่เจอผัวมาหลายคนเนี่ยพอแล้วต่อไปนี้หนูจะไม่มีผัวอีกแล้วจ้ะอ่าเพราะฉะนั้นก็ ก็ขอแสดงความเสียใจกับบรรดาชายหนุ่มทั้งหลายที่อยากจะได้เธอเป็นเมียนะครับ เธอประกาศวางมือเรียบร้อยแล้ว ประกาศวางมือครับ เธอจะไม่รับใครเป็นผัวส่วนใครที่เคยคบค้าสมาคมก็เดี๋ยวเธอก็จะบล็อกไลน์ นะแล้วก็ไม่คบค้าครับ บล็อกบล็อกไลน์หมดนะ โทรส่งโทรศัพท์บล็อกหมดแล้วเธอไม่เอาเธอบอกว่า น้องพรพอแล้ว หลังจากนี้ไปหลังจากจากเผาผัวเนี่ยคนปัจจุบันเนี่ยไปเนี่ยผัวที่เป็นน้องใหม่ เผาผัวเรียบร้อยแล้วเธอจะใช้ชีวิต ที่เหลือกับคุณพ่อ จะอยู่กับครอบครัวครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องติดต่อน้องพรนะครับเธอไม่รับสมัครเพิ่ม เธอบอกว่าปิดรับสมัครแล้วใครจะมาสมัครเป็นผัวใหม่เธอเธอไม่รับแล้วนะครับ เธอบอกว่าไม่เอาแล้วนะจ้าพอแล้วจ้านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของน้องพรน้องน้องพรนะครับ ว่าเธอไม่แล้ว ประเด็นต่อมานะครับพี่น้องประชาชนรวมถึงนักข่าวเนี่ยก็สัมภาษณ์ผมเนี่ยหลายคนครับพี่เดมีข่าววงในไหม พอจะเป็นไปได้ไหมตำรวจจะได้ไปออกหมายจับ ออกหมายจับน้องพลอยเนี่ยข้อหาร่วมกันฆ่าน้องใหม่เป็นไปได้ไหม มีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่พอจะ จับ น้องพรเข้าคุกได้บ้างเพราะใครๆก็อยากจะให้เธอเข้าคุก ข่าววงในที่ผมได้ทราบมาจากแหล่งข่าวตำรวจนะเขาบอกว่า จากการตรวจสอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์ตำแหน่งการใช้โทรศัพท์ นะครับ แล้วก็แชทไลน์ต่างๆเนี่ยพบว่า น้องพรเนี่ย ได้มีการสนทนากับช่างกิจเนี่ยคือคนร้ายในคดีเนี้ยส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องความรัก นะเป็นห่วงเป็นใยคิดถึงอะไรต่างๆถึงบ้านหรือจังจ๊ะกินข้าวหรือยังดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะโอ้โหแกเป็นคนปากหวานนะน้องพรใครๆก็รัก เอาอกเอาใจอืมนะอยากกินอะไรก็ดูแลให้แกเป็นคนชอบดูแล คล้ายๆกับพี่ศรีสุวรรณกับพี่เจ๋งดอกจิกแกก็ชอบดูแล จะจะดูแลนะครับให้อธิบดีดูแลหน่อยอะไรต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลจากการใช้โทรศัพท์แชทไลน์ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องชู้สาว เรื่องของคนที่ผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันด้วยความรักเอ่อที่รักจ๋าอะไรต่ออะไรผัวอย่างนั้นเมียอย่างเงี้ยอะไรมันไม่มีข้อความว่า เออให้เดี๋ยวเอ่อเอาคีย์การ์ดไป แล้วก็มาเข้าหมู่บ้านแล้วก็มาเฝ้าอ่าใหม่ในเวลานี้พอออกมันจะขี่มอเตอร์ไซค์เวลานี้ให้ขับรถประกบมันแล้วก็ไปปาดหน้าแล้วก็เอามันไปฆ่า คือมันไม่มีพยานหลักฐานถึงขนาดนั้น พอไม่ได้มีพยานหลักฐานถึงขนาดนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะไปออกหมายจับได้ ถึงแม้ตอนเนี้ย น้องพรเนี่ยแกจะรับสารภาพว่าแกมีชู้ กับช่างกิจ แต่ มันเป็นเรื่องของการกระทำที่มันก็เรียกผิดศีลธรรมแล้วก็ผิดกฎหมาย นะเพราะน้องพรเนี่ยแกมีจดทะเบียนสมรสกับน้องใหม่ผัวแกที่ตายเนี่ย เพราะนั้นแกมีผัวอยู่แล้วจดทะเบียนสมรสเนี่ยแกไปยุ่งกับนายกิจเนี่ยเขาเรียกว่าการไปมีชู้ นะเขาเรียกหญิงชู้ นะครับก็คือเป็นชู้เนี่ยก็ก็ผิดศีลธรรมแล้วก็ผิด กฎหมายแพ่งก็คือเพื่อไงนะก็ต้องไปฟ้องร้องกันเรื่องชู้เรื่องเรียกค่าเสียหายอะไรไป แต่แกไม่ได้ผิดกฎหมายอาญายังไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่า น้องพรเนี่ยนะน้องน้องพรคนเนี้ยคนสวยเนี่ย ไม่มีพยานหลักฐานว่าแกเอาคีย์การ์ดของหมู่บ้าน มอบให้พี่กิจแล้วก็ไปตืดตืดตืดเขาเรียกตืดตืดเข้าตืดเข้าหมู่บ้านมันไม่มีพยานหลักฐานถึงแม้จะมีพยานหลักฐานว่าแกไปขอไอ้คีย์การ์ดมาแต่ น้องพรก็ปฏิเสธว่าคีย์การ์ดไปอยู่กับนายกิจเพราะคีย์การ์ดหายแกไม่ได้ให้มันไม่มีพยานหลักฐานว่าแกให้คีย์การ์ดไป นะฮะพอไม่มีพยานหลักฐานปุ๊บเนี่ย ตำรวจเขาเลยแจ้งข้อหาว่าร่วมกันฆ่าไม่ได้สนับสนุนก็ไม่ได้มันมันไม่ชัดเนี่ยแต่ได้ข่าวในทางลับมาว่าตำรวจพยายามจะหาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ นะกำลังจะหาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบเพื่อ แจ้งข้อกล่าวหาถ้าพยานหลักฐานมันมีนะแต่ถ้าพยานหลักฐานมันไม่มีเนี่ยเราก็อย่าไปใส่ร้ายน้องพรแล้วแค่นี้เธอก็คนก็ด่ากันเป็นนางกากีนางวันทองโมลาอะไรเต็มไปหมดแล้วโอ้ยด่ากัน โอ้เป็นผู้หญิงอะไรต่ออะไรต่างๆอุดายับอ่ะแต่แต่เธอบอกเธอไม่โกรธหรอกเธอควรได้รับกรรม นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะของของน้องพรนะว่าใครจะด่าเป็นนางกากีนางวันทองสองใจอะไรอะไรแกแก แกไม่โกรธนะ นะแกบอกด่าด่าด่าไปเถอะ เพราะแกยอมรับกรรมกรรมเวรที่แกได้รับ คือทุกวันเนี่ยแกก็ ไม่มีความผิดในเรื่องของการฆ่าผัวแกตายแต่ก็แต่ก็ทำผิดศีลธรรม นะแกก็ยอมรับเวรรับกรรมแล้วมันอยู่ยากอะคนเรามีเรื่องนี้นะนะแล้วแกก็บอกว่าแกไม่เอาละปิดรับสมัคร นะเอ่อใครจะมา เอาเธอเป็นเมียเป็นผัวอะไรต่างเธอ